นี้ พวกเรา จะมาสอน combo Uji นะครับ อันนี้ขอเชิญเพื่อนผมที่ชื่อว่าไนท์เขาจะเป็นมาสอน combo เองครับ ครับมานี่เพื่อนผมนะครับ ครับนี่ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ แต่ เพื่อนผมสวัสดีละ เห็นไหม นี่ combo ตามดังนี้ ตามที่เพื่อนผมโชว์ให้ดูเลย เฮ้ยประมาณนี้แหละ นี่ combo ใช้ skill ไม่รู้ว่าไม่เคยใช้เป็น เกมมหาเวทนะครับ ครับเพื่อนผมต่อยเสร็จแล้วใช้ skill อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้นายเขาไม่ได้ปิดฉาก ดำเขากำลัง combo ให้ดู เสร็จแล้ว ถ้า อีกรอบ อีกรอบ แล้วให้ดูอีกรอบเมื่อกี้อ่านลืมให้ดูรอบที่สอง combo รอบสอง นี่ combo รอบสองเดี๋ยวเพื่อนไนท์ ให้ผมได้ combo ให้ดู นี่ แบบหนึ่งกำลังบอกเพื่อนอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวปล่อยเพื่อนผมไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้กำลังบอกเพื่อนอยู่ นานหน่อยนะครับ ครับเพราะว่าใน Roblox ผมเล่นในคอมมันพิมพ์ยากยาก เดี๋ยวเนี่ย โอเคบอกเพื่อนผมไปละ
Three,
แล้วเพื่อนผมจะสวัสดีอีกรอบทำไมก็ไม่รู้ combo ตามอย่างนี้ ผมจะไม่พูดอะไรนะจะให้ดู combo เอา ผมเป็นหวัด combo ประมาณนี้ เดี๋ยวผมถามเพื่อนผมก่อนว่ามัน combo จบยัง แป๊บหนึ่งนะ กำลังถามอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่กำลังถามเพื่อนอยู่ นี่ ผมถามไปแล้วเดี๋ยวรอคำตอบเพื่อนเขาก่อน กำลังดูกำลังรอคำตอบนะ ครับอยู่ แป๊บหนึ่งรอคำตอบจากเพื่อนของผมอยู่ เพื่อนตั้งแต่ป.1 จนถึงป.5 เลยสิเขาจะบอกว่าจบหรือยัง เขามันพิมพ์ยาก เลยเพื่อนผมว่าจบแล้ว โอเค นี่แค่นี้แหละครับ บุย
Goodbye.